สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการคาดการณ์แพ็ค Featured Player นะผมในแพ็คของ POTW นะผมหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับที่จะมาให้เปิดในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับผมก็ สำหรับวันพฤหัสที่ผ่านมานะผมหรือว่าสัปดาห์ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ไม่มีมาให้เปิดนะครับผมเป็นแพ็ค Fan Choice อันเดิมนั่นเองนะครับผมซึ่งขณะนี้นะผมแพ็ค Fan Choice อันเดิมก็ยังมีอยู่นั่นเองนะครับจะหมดไปในวันที่ 28 เลยทีเดียวนะครับผมโอเคก็การคาดการณ์ครั้งนี้นะผมเป็นการอ้างอิงจากสื่อต่างประเทศนะผมหรือว่าเว็บไซต์ต่างประเทศนั่นเองนะครับผมก็เขาให้ข้อมูลมาประมาณนี้นั่นเองนะครับผมมีเพียง 8 คนเท่านั้นแต่ว่าเราจะมาทำการคาดการณ์ให้ครบ 11 คนด้วยกันนะผมโอเคจะมีใครกันบ้างเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับก็มาดูครับผมแพ็ค POTW นะผมเป็น feature ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมมี 11 ผู้เล่นด้วยกันนั่นเองนะครับมาเริ่มมาที่คนแรกครับผมตำแหน่งผู้รักษาประตูนะผม GK Goalkeeper ครับผมนั่นก็คือจอร์แดนพิกฟอร์ดนั่นเองนะผมจากสโมสรเอเวอร์ตันนั่นเองนะผมเลเวอร์ตันจะอยู่ที่ 94 นั่นเองนะผมสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ด และไปต่อคนที่2นะผมมาในตำแหน่งกองหน้าหรือ CF นั่นเองนะครับนั่นก็คือดาวินนูเยสนั่นเองครับผมก็โชว์ฟอร์มค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับผมช่วงนี้สำหรับดาวินนูเยสกองหน้านั่นเองนะครับเลเวลตันก็จะอยู่ที่ประมาณ 95 นั่นเองนะครับ และคนต่อมานะผมมาตำแหน่ง LMF นะผมนั่นก็คือซอนฮึงมินนั่นเองนะครับผมเลเวลตันจะอยู่ที่ประมาณ 96 นั่นเองนะครับจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ โอเคครับและไปต่อคนต่อมาครับผมจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เพิ่งทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือกาเบรียลเจซุสนั่นเองนะครับ ถ้ามาจริงก็ลิเวอร์ตันจะอยู่ที่ประมาณ 96 นั่นเองนะครับผมสำหรับกาเบรียลเจซุสที่ยิงลิเวอร์พูลไปในแมตช์ล่าสุดนั่นเองนะครับและเมื่อมีนักเตะของแมนซิตี้แล้วนะผมก็ต้องไม่พลาดครับผมนักเตะของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับสำหรับดิโอโกโจตา ก็สำหรับโจต้านะผมก็สามารถยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยเช่นกันนะผมก็ถ้ามาก็เลเวอร์ตันจะอยู่ที่ประมาณ 97 นั่นเองนะผมในตำแหน่ง LWF และคนต่อมานะผมตำแหน่งกองหน้าอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับผมนั่นก็คืออิมโมบิเล่นั่นเองนะครับผมจากลาซิโอถ้ามาจริงก็เลเวอร์ตันจะอยู่ที่ประมาณ 97 นั่นเองนะครับผมสำหรับอิมโมบิเล่และคนต่อมาผมตำแหน่งกองกลางตัวรับครับผม DMF นั่นเองนะครับผมจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะผมนั่นก็คือคาเซมิโร่นั่นเองนะครับก็สำหรับคาเซมิโร่นะผมอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะผมว่าฟอร์มของเขาโดดเด่นมากๆอยู่แล้วนะผมสำหรับคาเซมิโร่กองกลางตัวรับของเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับและคนต่อมาผมมาตำแหน่งกองกลางตัวรุกกันบ้างผม AMF นะผมนั่นก็คือเมสันเมาส์จากสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับก็สำหรับเมสันเมาส์นะผมตำแหน่งกองกลางตัวรุก AMF นะผมถ้ามาจริงก็เลเวอร์ตันจะอยู่ที่ประมาณ 98 นั่นเองนะครับผมสำหรับเมสันเมาส์จากสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับและคนต่อมานะผมมาตำแหน่งกองหลังตัวสุดท้ายนะผมหรือว่าเซนเตอร์แบ็ก CB นั่นเองนะครับเป็นกองหลังที่สามารถทำประตูได้ด้วยนั่นเองนะครับผมในแมตช์ล่าสุดนะผมนั่นก็คือมัตชาเดลิกนั่นเองนะครับจากยูเวนตุสก็สามารถซัดไปได้1ประตูแล้วผมมัตชาเดลิกนะครับผมในแมตช์ล่าสุดของยูเวนตุสนั่นเองนะครับและคนต่อมาผมนั่นก็คือเจ้าหนูเปดรี้นั่นเองนะครับผมจาก FC บาร์เซโลนา ก็คือเจ้าหนู 18 ปอดนั่นเองนะผมอย่างที่รู้ๆกันนะครับก็วิ่งไปไม่มีหมดครับผมและหลังๆนี้ยิงประตูได้ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะผมสำหรับเจ้าหนูเปดรี้ถ้ามาจริงก็เลเวลตันจะอยู่ที่ประมาณ 100 นั่นเองนะผมในตำแหน่ง AMF หรือว่ากองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับสำหรับเปดรี้และคนต่อมาครับผมตำแหน่ง CF กองหน้าเช่นเคยครับผมนั่นก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้ก็สามารถซัดแฮตทริกไปได้นะผมในแมตช์ล่าสุดนั่นเองนะครับผมสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ ถ้ามาจริงก็เลเวลตันจะอยู่ที่ 101 เหมือนเดิมนะครับผมตำแหน่งกองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมและจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมไม่ใช่มีแค่คีเลียนเอ็มบัปเป้แค่คนเดียวนะผมที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นในแมตช์ล่าสุดนะครับนั่นก็คือเนย์มาร์อีกหนึ่งคนนะผมที่ซัดแฮตทริกได้เช่นกันนะผมในแมตช์เดียวกันกับเอ็มบัปเป้เลยนะครับผมก็คือแมตช์ที่เอาชนะไป 6-1 นั่นเองนะครับผมก็เป็นแฮตทริกของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะผมแล้วก็แฮตทริกของเนย์มาร์นั่นเองนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอนะครับทุกคนยังมีนี่เลยครับผมครบ 3 ประสานพอดีเลยนะครับผมก็คือลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับก็สำหรับลิโอเนลเมสซี่นะผมในแมตช์ล่าสุดนะครับก็ จัดไป3แอสซิสต์นั่นเองนะผมถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยิงประตูไม่ได้นะผมแต่ว่าเจ้าตัวก็จัดไป3แอสซิสต์นั่นเองนะผมทำให้เนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้นะผมจัดไปคนละ1แฮตทริกนั่นเองนะผมหรือว่าคนละ3เม็ดนั่นเองนะครับก็3คนนี้นะผมมีโอกาสมาเหมือนกันนะผมแต่ว่าต้องรอดูอีกทีแล้วว่าจะมีมาหรือเปล่านะผมในแพ็คนี้เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดนะผมแพ็ค POTW นะครับไม่มีไม้เปิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ แพ็คนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีครับว่าจะไม้เปิดหรือเปล่านะครับผมโอเคสำหรับการคาดการณ์คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมย้ำว่าเป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะผมอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศนั่นเองนะครับก็หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับผมโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากได้ใครกันบ้างนะผมคอมเมนต์คนไหนขอให้ได้คนนั้นแล้วกันนะครับผมถ้ามาจริงนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.